แต่ที่เราไปมันไม่ใช่ไปแบบตัวเปล่าดูนะครับผมเอาอะไรไปให้เขาเติมคุณดูนี่ครับแม่งโคตรหนักเลยแบตนะครับผมเป็นแบตเรือเขานะครับผมเผื่อใครเห็นแล้วอยาก อยู่ใกล้ๆนะครับอยากทำเรือเนี่ยมาตามทางที่ดูในคลิปนี้เลยมันเป็นชุมชนแบบหมู่บ้านเยอะมากนะ โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่เบเกิดนะครับซึ่งวันนี้หลายๆคนอาจจะคิดถึงเจ้า650นะครับผมซึ่งก็วันนี้เป็นวันดีๆบังเอิญด้วยนะครับเลยเราจะออกไปข้างนอกกันตอนเช้าเลยตอนนี้ก็ประมาณ 8:54 นะครับแต่ที่เราไปมันไม่ใช่ไปแบบตัวเปล่าดูนะครับผมเอาอะไรไปให้เขาเติมคุณดูนี่ครับแม่งโคตรหนักเลยแบตนะครับผมเป็นแบตเรือเขานะครับผมต้องการเอาแบตเรือไปคืนเขานะครับผมเพราะว่าเขาถามว่าเมื่อวานอะแบตเรือแบตก้อนนึงไปไหนวันนี้ผมก็เลยออกเช้าหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้กลับมาตัดคลิปให้น้องให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราไป650เลยยาวๆเลยก็ระยะทางก็ใช้ได้อยู่นะครับไปก็ไกลพอสมควรนะครับหนักมากหนักมากแต่มันไม่ปลดให้ผมด้วยเนี่ยปลดละให้บอลแบบมันตั้งบนบ่อมันจะได้ไม่เหนื่อยโอเคอุ้ยหนักอยู่เหมือนเดิมว่ะไปเราเดินทางครับวันนี้ออกเช้าหน่อย 8:54 คือเช้ามากสำหรับผมนะ ไปเลย ลุยเช้าๆหน่อยครับวันนี้ปกติผมตื่นก็คือจะตื่นประมาณโอ้โหเที่ยงนะครับวันนี้ออกตื่นเช้าหน่อย ตื่นแต่7 โมงละผมนอนเล่นโทรศัพท์ชั่วโมงหนึ่งประมาณชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะเวลาสมมติว่าเราแบบตื่นเช้าเนี่ยมันไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่าครับเราจะตื่นปุ๊บแล้วสิ่งแรกที่เราจะทำคือเราจะหยิบโทรศัพท์มา เป็นอะไรที่แม่งแบบมันเสียเวลากับโทรศัพท์ประมาณ2 ชั่วโมงวันหนึ่งอ่ะก่อนจะยกขึ้นจากที่นอนนะโอ้โหแบบโคตรแบบเฟลเลยอ่ะ แบบรู้สึกแบบ ทำไมเราต้องเอาเวลามาทิ้งกับโทรศัพท์ตอนเช้าด้วยวะอะไรเงี้ย ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่านะก็เดินทางไปเนี่ยมันจะเป็นที่เขาทำเรือนะครับผมก็ใครดูคลิปนี้ก็จะได้รู้ว่าพี่เบลไปทำเรือที่ไหน นะครับผมก็จะได้รู้นะครับผมเขาจะมีเรือจอดเต็มเลยนะครับเป็นเรือไฟเบอร์ครับ จอดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงเราก็น่าจะรู้น่าจะเห็นกัน รอจะเช้าเลยวันนี้ หลายๆคนอาจจะคิดถึง650นะผมก็ มาถ่ายคลิปให้เลยให้ดูแล้วกันนะผม ก็เป็นคลิปที่แบบเราเก็บไว้เนี่ยแหละ เผื่อบางคนคิดถึงเนี่ย แต่ทางก็ใช้ได้นะครับมันจะไปก่อนถึงสีชนอ่ะแล้วมันจะมีทางเลี้ยวให้เราเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เราจะถ่ายไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเผื่อมีเหตุการณ์อะไรเงี้ยควรจะได้ดูไปด้วยกับผม เช้าๆคนก็เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ผมไม่ตื่นเช้านานมากเลยเว้ยจริงๆนะผมก็จะพยายามให้พี่เบลมาถ่ายคลิปบ่อยๆนะครับทุกคนผมรู้แหละบางทีบางคนแม่งคิดถึงพี่เบลอีกอย่างเงี้ยมันเป็นช่องของพี่เบลแล้วเนาะ พยายามแบบจะให้แกมาถ่ายคลิปให้ดูบ่อยๆ แต่ช่วงนี้ทำอะไรลำบากมากครับเพราะว่าขนอมโควิดก็โอ้โหพอสมควรเลยเช่นเดียวกัน ก็ใช้ได้อยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยคนส่วนคนขนอมก็จะแบบป้องกันกันดีมากนะครับผมแบบสถานที่อะไรแบบเนี้ยแบบรวมคนอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยเปิดกันเนี่ยแต่ว่าพวกตลาดนัดพวกเนี้ยมันก็เปิดนะครับแต่ว่าแถวนี้มันไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าคนยังทำการค้าขายแบบปกติหมดเลยนะครับ ผมพยายามปรับการพูดอยู่นะเพราะว่าหลายๆคลิปมีน้องๆพี่เพื่อนพี่ๆมาเม้นว่าเอ้ยพูดอะไรวนไปวนมาวะ พูดทำไมวนไปวนมาคิดก่อนอะไรงี้ บางทีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะจะพูดวนไปวนมาเพื่ออะไร <laughs> เราน่าจะนานอยู่เด้ ถ้าเป็นงานอื่นนะผมว่าน่าจะโดนไล่ออกไปแล้วครับเพราะว่างานอื่นมันต้องแบบตื่นเช้าๆอย่างเงี้ยมันบางทีทำงานไปแล้ว10 ชั่วโมงอ่ะผมเคยผ่านมาแล้วงานพวกนี้ผ่านมาหมดละผ่านมาทุกงานละ ผมคิดว่าสำหรับผู้ชายแบบผมก็คือทำงานทุกงานมาแล้วประมาณ 40% ละ งานที่แบบว่าไม่ได้แบบใช้การศึกษาเยอะนะแบบ งานก่อสร้าง อะไรงี้แบบงานทั่วไปเงี้ย ไม่ใช่งานแบบว่าตำรวจทหารพยาบาลผมคงทำทีเดียวไม่หมดหรอกชาติเนี้ย <laughs> แต่จริงๆถ้าเราทำจริงๆก็ทำได้นะสมมติว่าเราสอบนะปั๊บแล้วก็อยู่สักปีแล้วออกปกเกษียณออกไปทำงานอื่นต่อเดี๋ยวออกไปทำงานอื่นต่อ <laughs> อะไรอย่างงี้ โอเคเดี๋ยวผมขอทำเวลาหน่อยแล้วกันเนาะ
1 hour later.
บิ๊กไบค์มันทำเวลาง่ายครับ ผมต้องรีบทำเวลาหน่อย อ้าวทางไอ้เหี้ย ถนนชำรุดหมดละโอ้ย อันตรายนะครับถ้าเจอถนนแบบเนี้ยผมบอกเลย ไอ้ขึ้นนะ อันนี้เราก็เข้าซอยในสีชนมาแล้วนะครับ ที่เราจะไปที่เอาแบตไปคืนเขามันก็จะเข้าทางที่โบกี้ผมขี่เข้ามาเลยเนาะ แต่เดี๋ยวเราพอเราตรงไปสักพักเราเจอวัดนี่ฝั่งพูดปุ๊บเจอปั๊บเหมือนรู้ว่าครับ <laughs> แล้วเราก็เลี้ยวขวาเข้าไป คือเมื่อคืนอ่ะผมมาแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าเราไม่ได้พกกล้องเอากล้องมา เพราะว่าเราไอมาแล้วเราไม่ตรงไปทางนู่นอ่ะแต่จริงๆเราต้องเลี้ยวทางนี้แต่เราตรงไปนู่นโคตรเวรเลย หลงดิหลงทั้งคืนแล้วครับเมื่อคืน หลงอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ ผมพยายามทำเวลานะแต่ก็ต้องระวังด้วยครับ ต้องมีสมาธิขับรถอะ ล็อกเล็กไม่ได้ผมเลยไม่ค่อยพูดเวลาใช้ความเร็วนะครับ ทีนี้ก็จะมีทะเลด้วยไม่รู้เขาเรียกหาดอะไรนะเนะข้างนอกอ่ะมันน่าจะเป็นหาด ไม่รู้ว่าใครพูดอยู่เมื่อคืนว่าหาดสีชนหาดสีชนแต่หาดสีชนนะจริงๆผมเคยมาแล้วมันจะอยู่ในตลาดนะครับ อันนี้ไม่รู้หาดอะไรนะครับผมก็ไม่รู้กันไม่ได้อ่านป้ายด้วย ไอ้ที่นี่คือเขาแบบโควิดนี่ป้องกันดีมากครับจริงๆเลยเมื่อคืนผมมานี่คือแบบจะมีคนแบบขี่รถตระเวนในหมู่บ้าน 3-4 คันน่ะ ขี่ดูเช็คอะไรเงี้ย คือแบบโอ้โห เอาตรงนี้แหละเลี้ยวข้างหน้านี้นะครับขวามือผมพยายามเอามาให้เร็วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปทำงานต่อ เพราะว่าช่วงเย็นผมก็จะได้มีเวลาว่าง เป็นชุมชนแบบคือรถยนต์เอามาได้นะแต่ว่ามันแคบมาก แล้วเราก็เลี้ยวขวาอีกทีนึง เผื่อใครเห็นแล้วอยาก อยู่ใกล้ๆนะครับอยากทำเรือเนี่ยมาตามทางที่ดูในคลิปนี้เลย นะครับผมถ่ายไว้ ก็เป็นชุมชนแบบหมู่บ้านเยอะมากนะเหมือนคนแบบชาวประมงอะไรเงี้ย บ้านเยอะมากๆไปทางซ้ายนี่ไม่ไปมันไม่รู้ว่าไปออกไหนนะผมไม่เคยไปอ่ะ ว้าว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 แล้วหนึ่งว้าวลงบ้านมันไม่ดีนะให้ได้นะ นี่เราก็ถึงละถึงที่ละ เอาแบตมาเช้าหน่อย สวัสดีครับ morning ครับ morning
โอ้มาแต่เช้าเลย
ครับเดี๋ยวผมติดงานอีกไม่ได้มา ครับผม หนักพอสมควร ตื่นเช้าจังนะครับ ครับเอาไม่เป็นไรครับ นี่ครับก็มาตามทางที่ผมบอกเลยมันจะเข้ามาทางข้างนอกแล้วก็เวียนเข้ามาเราก็จะมาเจอพี่เขาทำเรือกันนะครับเผื่อใครสนใจเห็นแล้วอยากจะทำเรือนะครับผมก็มาทำได้นะครับนี่ก็จะเป็นเรือที่พี่ๆเขาทำนะครับ ดูเอา ยังไงเนียบ เนียบเลยสวยมากนะครับทาสีอะไรด้วย
ใหม่ๆออกมาบ้าง
อ๋อครับ ครับเรื่องทำใหม่ๆออกมา ครับ ไม่จมนะครับแบบนี้พี่ก็บอก โอเคครับก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยเป็นกำลังใจให้พี่เบลเกิดด้วยแล้วก็ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมก็เข้าตามทางตามที่ผมถ่ายมาเลยนะครับก็ตามนั้นเลยฝากด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta